ทีนี้พอพูดถึงช่วงการเลือกตั้งแบบนี้ครับตอนนี้หลายพรรคการเมืองก็จะไปแสดงวิสัยทัศน์ในภาคส่วนต่างๆนะครับหนึ่งในนั้นเองเนี่ยก็คือวิสัยทัศน์ที่เกี่ยวข้องกับการขับเคลื่อนธุรกิจนะครับวันนี้ทางหอการค้าไทยเขาจัดเวทีตอบข้อซักถามเห็นว่ามี10พรรคการเมืองมาร่วมแสดงวิสัยทัศน์นะครับติดตามบรรยากาศพร้อมกันเลยครับ
หอการค้าไทยจัดเวทีตอบข้อซักถามมุมมองของภาคธุรกิจต่อนโยบายการขับเคลื่อนประเทศ โดยมีนักธุรกิจและผู้นำพรรคการเมืองร่วมแสดงความคิดเห็นพร้อมมอบสมุดปกขาวแก่ทุกพรรคการเมืองเพื่อใช้เป็นแนวทางในการทำนโยบายให้สอดคล้องกับความต้องการของภาคเอกชน ประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยสนั่นอังอุบลกุลระบุภาคเอกชนได้นำเสนอการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยที่อยากเห็นในนโยบายพรรคการเมืองโดยหอการค้าไทยได้สรุปมาตรการและนโยบายสำคัญเป็นสมุดปกขาวมอบแก่ทุกพรรคการเมืองที่เข้าร่วมเพื่อเป็นแนวทางในการจัดทำมาตรการและนโยบายที่สอดคล้องกับความต้องการของภาคเอกชน
การ ยกระดับขีดความสามารถพูดถึงเรื่องความโปร่งใสนะครับเราจะต้องทำอย่างไรถึงจะเอาพวกดิจิทัลนะครับมาใช้ให้เป็นประโยชน์นะให้อย่างรวดเร็วนะครับเรื่องสุดท้ายครับที่พูดถึงเกี่ยวกับเรื่อง sustainability นะครับคือความยั่งยืนเนี่ย น่าจะคือพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็ให้โอกาสกับคนรุ่นใหม่เนี่ยนะครับสร้างให้เขาเนี่ยไม่ได้เป็นภาระแต่เป็นพลังนะครับมีความสำคัญในการที่จะทำงานด้วยกันและ ถ้า รัฐบาลที่จะตั้งขึ้นมาเนี่ยต้องขอให้จัดตั้งรัฐบาลให้เร็วที่สุดนะครับเพื่อที่จะได้มีการใช้งบประมาณได้ทันและก็ขณะเดียวกันก็จะได้สามารถจะมีมาตรการอะไรต่างๆออกมานะแล้วก็มีการที่จะเจรจากับ ในทุกภาคส่วนไม่ว่าทาง ต่างประเทศนะครับแล้วก็ ในส่วนราชการต่างๆได้ครับ
ด้านผู้นำพรรคการเมืองที่เข้าร่วมเวทีแสดงความคิดเห็นในประเด็นต่างๆอาทิพรรคก้าวไกลมองว่าการเจรจาการค้าระหว่างประเทศต้องมียุทธศาสตร์ที่ชัดเจนว่าแต่ละประเทศมีสินค้าหรือบริการอะไรที่ไทยต้องการเพื่อให้ใช้สิทธิประโยชน์ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพพรรคเพื่อไทยมองว่าการแก้ปัญหาด้านความเหลื่อมล้ำต้องยกระดับมาจากระดับฐานรากเพิ่มรายได้เกษตรกรค่าแรงขั้นต่ำที่พรรควางเป้าหมายไว้ขับเคลื่อนโดยไตรภาคี พรรคชาติไทยพัฒนามองว่า Digital Transformation ประเทศไทยต้องเปลี่ยนกฎระเบียบในการก้าวเข้าสู่เศรษฐกิจดิจิทัลรัฐบาลต้องปรับระบบไม่ใช้เอกสารมากมายข้อมูลทุกอย่างอยู่ในบัตรประชาชนรัฐบาลต้องพัฒนาแพลตฟอร์มออนไลน์เพื่อให้ SME Startup ผู้ค้าออนไลน์สามารถใช้แพลตฟอร์มที่เป็นของไทยเพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการค้าขาย พรรครวมไทยสร้างชาติมองว่าประเทศไทยมีต้นทุนที่ดีอยู่แล้วทั้งอุตสาหกรรมรถยนต์อิเล็กทรอนิกส์และการท่องเที่ยวสิ่งที่จะเพิ่มในการแข่งขันให้กับประเทศไทยต้องทำให้ไทยเป็นฐานการผลิตที่ขับเคลื่อนโดยพลังงานสะอาดด้านพรรคไทยสร้างไทยมองว่าการส่งเสริมภาคธุรกิจท่องเที่ยวและบริการประเทศไทยต้องยกระดับการท่องเที่ยวขึ้นมาให้ได้ไม่ใช่แค่เมืองหลักเมืองรองแต่ลงไปถึงระดับตำบลอำเภอหมู่บ้านต้องส่งเสริมให้เกิดการท่องเที่ยวท้องถิ่นเพื่อกระจายรายได้สู่ท้องถิ่น